สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะ kobe Bryant เนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของ kobe Bryant เลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ สื่อกีฬายักษ์อย่าง อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงวิวัฒนาการการทำแต้มของนักบาส เอ็น บี เอ ซึ่ง เอ็น บี เอ เนี่ยก็อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆค่ะ
จริงครับ
มี สาม อย่างหลักๆนะคะ นั่นก็คือการยัดห่วงแบบใช้พลังค่ะ
Two points, one of four from the floor. James, look out!
การยิง สาม คะแนนแบบไกลๆนะคะ
Curry way downtown. Bang!
รวมไปถึงการ step back ยิง สาม คะแนน
Shot clock is down to two. Down to one. Harden step back three. He's got it!
ทั้ง สาม อย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ มารับชมแล้วก็รับฟังได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ขอกำลังใจสักนิดค่ะ ขอไลค์หน่อยนะจ๊ะ
ขอซับด้วยนะครับ
แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถร่วมเป็น Team Member กับพวกเรานะคะ Join Membership Program ค่ะ ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าปุ่มจอยได้เลยค่ะ
กีฬาบาสนะครับถือเป็นกีฬาประเภททีมอีกชนิดหนึ่งนะครับไม่ได้แตกต่างกับกีฬาประเภททีมชนิดอื่นๆเลยในยามที่ผู้เล่นคนไหนก็ตามครับที่มีเกมบุกที่ดีกว่ามีการทำแต้มที่ดีกว่าเขามักจะได้รับความสนใจมักจะโดดเด่นกว่าผู้เล่นประเภททีมเดียวกันครับนักกีฬาบาส
อือฮึ
เอ็น บี เอ ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นนักบาสที่เก่งที่สุดในโลกมารวมตัวกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีนักกีฬาที่โดดเด่นออกมาครับเหล่านั้นคือซูเปอร์สตาร์นักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนก็ตามครับเขาจะมีผลงานที่โดดเด่นออกมาครับทำให้พวกเราแฟนๆบาสทุกคนเนี่ยติดตามชื่นชอบและก็ชื่นชมจริงๆ
อือ อือฮึ ค่ะ
การทำแต้มต่างๆเนี่ยเขาจะมีหนทางของเขาครับ ทั้งๆที่คู่ต่อสู้ตรงข้ามเนี่ยรู้ว่ากำลังจะทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามหรือจะการเข้ามายัดห่วงต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดอยู่จริงๆ
อือฮึ
คือรู้ทั้งรู้เนี่ยแต่ก็เอาไม่อยู่ และสุดท้ายครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยมันมักจะจบลงอย่างที่แอดมินตูนพูดครับสามอย่างหลักๆนั่นคือการทำแต้มด้วยการยัดห่วงของพลังตัวเอง
ค่ะ
การยิงสามคะแนนไกลๆการ step back ทำแต้มแบบนี้ครับ
อืมงั้นเรามาเริ่มกันที่การยัดห่วงหนักๆด้วยพลังของตัวเองเนี่ยค่ะมันอย่างไรกันคะการทำแต้มแบบนี้
แม้ว่าเกมบาสในปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้เนี่ยจะเป็นยุคที่แบบมีการยิงสามคะแนนเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่กว่าเนี่ยยังไงก็คงความได้เปรียบมากกว่าผู้เล่นที่ตัวเล็กครับโดยเฉพาะการทำแต้มใกล้ห่วงครับการปิดแต้มใต้แป้นต่างๆเนี่ยผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่กว่าเนี่ยครองความได้เปรียบมาโดยตลอดจริงๆย้อนกลับไปไม่มีใครเกินจริงๆครับในบาสยุคใหม่นี่คือชาคิลโอนิลถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชมบาสมาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหในยามใดก็ตามครับที่ชาคิลโอนิลเนี่ยได้เข้าไปปักอยู่ในวงในครับความคล่องแคล่วของเขาศักยภาพรูปร่างต่างๆความแข็งแกร่งเนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆนะครับหลายคนบอกโจเอมบิดในตอนนี้เนี่ยโอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆเลยแต่ถ้าเกิดเทียบกับชาคิลโอนิลสมัยที่เขา
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
peak ๆเนี่ยโจเอมบิดนี่คือเด็กๆไปเลยจริงๆนะครับย้อนกลับไปในนัดชิง เอ็น บี เอ Finals ปี
อือฮึ
สองพันหนึ่ง นะครับถ้าเกิดทุกคนจำได้ชาคิลโอนิลตอนนั้นเจอกับดิเคมเบ้มูทอมโบครับถือว่าเป็นจอมบล็อกคนหนึ่งของลีกเป็นระดับตำนานเป็น Hall of Fame เลยก็ว่าได้แต่ไม่สามารถที่จะหยุดชาคิลโอนิลอยู่ได้เลยครับโดนกระแทกทีนึงนี่คือปลิวร่างกายนี่คือกระเด็นยังไม่รู้เลยว่าอวัยวะภายในเนี่ยจะบอบช้ำแค่ไหนในการปะทะกับชาคิลโอนิลนะครับนี่คือความน่ากลัวของชาคิลโอนิลในสมัยนั้นเรียกว่าแฟนๆบาสหลายๆคนเนี่ยเบื่อไปเลยเพราะว่าไม่รู้จะหยุดยังไงครับนอกจากการตีฟาวล์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นหลังจากนั้นครับการเล่นที่ทรงพลังแบบนี้เนี่ยก็ค่อยๆหายไปหายไปจะมีโดดเด่นขึ้นมานิดนึงครับนั่นก็คือตอนที่
อืม ค่ะ อืม
Dwight Howard เนี่ยกำลัง peak ๆตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีฉายาของเขาเองนะครับว่าซูเปอร์แมนเหมือนกันจะมาจะมาทดแทนชาคิลโอนิลแต่การยืนระยะของเขาในการทำแต้มความทรงพลังต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็ยังคงเทียบชาคิลโอนิลไม่ได้ขยับยุคสมัยเข้ามาใกล้ตัวพวกเราอีกนิดนึงครับนั่นคือ lebron James lebron James ตั้งแต่ที่เข้ามาในลีกใหม่ๆเลยนะครับการที่เขาเข้าไปทะลวงห่วงเนี่ยหาคนที่จะหยุดยากจริงๆนี่คือศักยภาพของร่างกายนะครับบวกกับความรวดเร็วผสมผสานวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ครับเป็นการยัดห่วงที่เพิ่มความเร็วเข้ามาและเพื่อนๆสังเกตดีๆครับในยุคที่เขาอยู่กับไมอามี่ฮีทตอนนั้นนี่คือช่วงที่ lebron เนี่ย peak ที่สุดการยัดห่วงต่างๆการลุยเข้าไปทำแต้มเนี่ยเห็นกันทุกวันครับเห็นกันทุกคืนจริงๆนั่นคือศักยภาพในการเล่นของ lebron James ร่วมกับเดเวนเวดร่วมกับคริสบอชก็เลยทำให้ไมอามี่ฮีทเนี่ยสามารถคว้าได้ถึงสองแชมป์แบบสบายๆจนกระทั่งในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย lebron James เนี่ยอายุ สามสิบหก ปีแล้วเนี่ยเวลาที่เขาไปทะลวงห่วงเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ยัดห่วงแล้วก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังคงทรงพลังหยุดอยู่ยากจริงๆครับถือว่าเป็นคนที่แบบหายากมากๆศักยภาพร่างกายการยืนระยะต่างๆของ lebron James เนี่ยสุดยอดและด้วยการเล่นบาสของ lebron James ครับมันมีอิทธิพลจริงๆนะครับในการส่งต่อให้มาถึงรุ่นหลังๆเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัดเจนมากๆนั่นคือยานิสอันเตเตกุมโปครับคล้ายๆกับเป็นระบบไฮบริดจริงๆนะครับเป็นการผสมผสานรูปร่างเนี่ยสูงใหญ่แข็งแกร่งคล้ายๆกับชาคิลโอนิลแต่ย่อลงมามีความคล่องตัวเหมือน lebron James เวลาที่ยานิสเนี่ยทะลวงห่วงเข้าไปเพื่อนๆดูสิครับใครจะไปหยุดอยู่
จริงค่ะ
สุดท้ายมาจบที่ยัดห่วงแม้แต่ชาคิลโอนิลนะครับยังยอมยกฉายาซูเปอร์แมนที่เขาชื่นชอบแล้วก็หวงแหนมากๆเนี่ยให้กับยานิสแต่ยานิสบอกไม่เป็นไรพี่ผมมีฉายาของผมอยู่แล้วนั่นคือ Greek Freak เขาคือความมหัศจรรย์ความแปลกความไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าจะทำได้ตัวเขายังไม่หยุดแค่นั้นนะครับเขายังมีการยกระดับการเล่นของตัวเขาเองครับมีการเอาอาวุธใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นการใช้ Euro Step ครับ Greek Freak Euro Step เนี่ยเป็นการผสมผสานการเล่นความรวดเร็วครับทรงพลังคล่องแคล่วเหมือน lebron James แต่ทรงพลังปิดแต้มใต้แป้นปิดแต้มที่ยัดห่วงเหมือนชาคิลโอนิลนี่คือความไร้เทียมทานครับของยานิสอันเตเตกุมโปหลังจากที่ยานิสอันเตเตกุมโปนะครับครอบครองความโดดเด่นการโจมตีใต้แป้นการโจมตียัดห่วงต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Euro Step หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายก็ส่งไม้ต่อมาให้กับยุคปัจจุบันครับแล้วก็ไม่มีใครเกินไซออนวิลเลียมสันครับ
อืมจริงค่ะ
นี่คือความทรงพลังสุดยอดจริงๆในการโจมตีใต้แป้นในปัจจุบันของแท้มากๆครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับแต่การทำแต้มของเขาเนี่ยทรงประสิทธิภาพสูงส่งมากๆก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งทำสถิติเทียบเท่ากับชาคิลโอนิลนะครับขาดอีกแค่เกมเดียวเองเขาก็จะสามารถทำลายได้ในการทำระดับอย่างน้อยนะครับยี่สิบแต้มกับการยิง field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเสียดายนิดเดียวเองถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยจะกลายเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของ เอ็น บี เอ เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไซออนวิลเลียมสันในปัจจุบันนี้เนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนเลยครับในการโจมตีวงในความทรงพลังในการยัดห่วงครับจากรุ่นสู่รุ่นครับพัฒนาต่อมาครับมีทั้งความคล่องความเร็วเหมือนย่อส่วนลงมาแต่ประสิทธิภาพเนี่ยร้ายกาจไม่แตกต่างกันเลยครับ
ฟังแล้วเพลินเลยจริงๆค่ะ
ใช่
เห็นภาพเลยค่ะเหล่านี้นะคะ ที่เรียกว่าการยัดห่วงแบบใช้พลังของตัวเองค่ะ และความสามารถของตัวเองแบบไร้เทียมทานจริง วิวัฒนาการจากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการยิง สาม คะแนนที่นับวันเนี่ยจะยิ่งไกลออกไปไกลออกไปเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า Deep Pull Up ทรี ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการยิง สาม คะแนนครับ เราต้องย้อนกลับไปในยุค ไนน์ตี้ ครับ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครเกิน สอง คนนี้ครับ นั่นคือเรจจี้ มิลเลอร์กับเรย์ อาเลน เรจจี้ มิลเลอร์นี่คือการเปลี่ยนแปลงจริงๆ พอเขาจับลูกบาสได้ปุ๊บเนี่ยการขึ้นลำที่รวดเร็วการยิง สาม คะแนนที่เฉียบคมเนี่ยถือว่าเป็นตัวยิง สาม ที่ร้ายกาจมากๆในยุคสมัยนั้น ขยับมานิดนึงครับเป็นเรย์ อาเลน เรย์ อาเลนนี่เราเห็นเลยครับศักยภาพในการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยฟอร์มการยิงร่างกายนี่คือเป๊ะ follow through นี่มือนี่คือสวยงามมากๆนั่นคือยุคสมัยของเรย์ อาเลนครับทั้งสองคนนี้นะครับทำให้ลีกเนี่ยมีการสร้าง play การยิง สาม คะแนนมากมายเกิดขึ้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งอ้อมสกรีนไม่ว่าจะเป็นการวิ่งตัดเส้น baseline วิ่งจากอีกมุมนึงไปอีกมุมนึงแล้วก็จับยิงเซตแผนกันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะบาสเมืองไทยของพวกเราเนี่ยก็เอาแผนการเล่นต่างๆนะครับมาจากสองคนนี้เนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควรเลยครับและการยิง สาม คะแนนเนี่ยก็พัฒนาวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงช่วงยุคต้น สองพัน ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเกินกิลเบิร์ตอารีนัสหรือฉายาของเขาคือ Agent Zero ครับของ Washington Wizards ในตอนที่เขาฮอตๆนี่นะเขาต่อสู้กับ lebron James ได้อย่างสนุกมากๆการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยโดยหัวใจที่แบบไม่มีใครเกินจริงๆครับในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้ายิงไกลขนาดนั้นครับถอยห่างจากเส้น สาม คะแนนมาสัก สองก้าวเนี่ยถ้าเกิดยิงแล้วไม่ลงเนี่ยอาจจะโดนออกไปนั่งพักเป็นตัวสำรองยาวๆก็เป็นได้นะครับแต่ Agent Zero หรือว่ากิลเบิร์ตอารีนัสเนี่ยเขาทำครั้งแล้วครั้งเล่าสร้างชื่อให้กับตัวเขาติด All Star เรียกว่าทำให้ทุกคนแฟนบาสทุกคนเนี่ยรู้จักชื่อของกิลเบิร์ตอารีนัสขึ้นมาจากการยิง สาม คะแนนเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นครับการยิง สาม คะแนนก็ยังคงทรงๆครับไม่มีอะไรมากมายหรือว่าไม่มีอะไรลดน้อยลงไปคือมีความสำคัญในการเล่นบาสแต่ไม่ใช่แบบตอนปัจจุบันนี้ครับพอเข้าสู่ยุคปี สองพันสิบห้า ขึ้นมาครับมีชายคนหนึ่งครับที่ในปัจจุบันเราสองคนเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวจำแลงนะครับนั่นคือสเตฟเฟน curry เขาค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงแบบสุดๆจริงๆนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงเยาวชนคนไหนก็ตามครับสิ่งแรกที่ทำเวลาเล่นบาสก็คือการยิง สาม คะแนนเพราะว่าเอาตัวอย่างมาจากสเตฟเฟน curry ครับทุกคนอยากจะเป็นสเตฟเฟน curry การยิงที่ไร้ระยะครับไม่มีไม่มีระยะจำกัดยิงตรงไหนก็เหมือนจะลงซะทุกลูกเลยในยามที่เขาปล่อยลูกบาสออกไปจากมือแต่แล้วนะครับกาลเวลาเนี่ยก็พิสูจน์นะครับว่าสิ่งที่สเตฟเฟน curry เขาทำเนี่ยเขาทำได้จริงๆนะครับแล้วก็ทำได้แบบมีประสิทธิภาพสูงด้วยเขาไม่ได้ยิงแบบซี้ซั้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ยิงแบบทิ้งขว้างด้วยเขาแสดงให้เห็นคืนแล้วคืนเล่านะครับด้วยความสม่ำเสมอเดี๋ยวก็ยิงแปดลูกเดี๋ยวก็ยิงสิบลูกเดี๋ยวก็ยิงเจ็ดลูกเรียกว่าตั้งแต่ที่โลกนี้เนี่ยมีการเล่นบาสขึ้นมาเนี่ยไม่เคยมีใครที่ยิงได้อย่างสเตฟเฟน curry จริงๆครับหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆมีเพิ่มมากขึ้นนะครับชัดเจนที่สุดก็คือเดเมียน ลิลเลอร์ดครับที่มีศักยภาพใกล้เคียงนะครับกับสเตฟเฟน curry ไม่ว่าจะเป็นการยิงที่ไกลจริงๆครับกลางสนามก็ทำได้ โลโก้ก็ทำได้ แล้วก็ทำได้แบบเป็นปกติด้วยนะครับ ไม่ได้แบบฝืนเลย อย่างที่เคยบอกหลายต่อหลายครั้งครับว่าคนที่ยิง สาม คะแนนเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าระยะของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นทุ่ม ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยิงอยู่เนี่ยมันจะมีระยะระยะในการสะบัดข้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเกินระยะของตัวเองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนทุ่ม แต่ของ Stephen Curry แล้วก็เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยไม่ใช่เลยครับสะบัดข้อล้วนๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพน่ากลัวมากๆนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงการยิง สาม คะแนนไกลๆแบบนี้นะครับยังไงเพื่อนๆทุกคนก็ต้องนึกถึง สอง คนนี้นะครับนั่นคือ Stephen Curry กับเดเมียนลิลลาร์ดและแน่นอนครับตอนนี้รับไม้ต่อเนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับนั่นคือพญาเหยี่ยวครับในบาสยุคปัจจุบันเนี่ยพญาเหยี่ยวเทรยังนี่แหละครับของแอตแลนตาฮอคนับวันนับวันเนี่ยจะยิงไกลเข้าไปเรื่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นการรับไม้ต่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เทรยังกำลังทำอยู่นี่นะครับเป็นสิ่งที่เดเมียนลิลลาร์ดกับสเตฟเฟน curry เนี่ยไม่สามารถทำได้ในตอนที่พวกเขาเพิ่งเข้ามาสู่ลีกแต่เทรยังเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่หัววันเลย และเพื่อนๆลองคิดดูนะครับในอนาคตเนี่ยโอ้โหดีไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องมีเส้นสี่คะแนนก็เป็นได้นะครับเรามารอติดตามชมกันครับ
ฟังแอดมินเอพูดเนี่ยค่ะเราตุงก็คิดตามเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยิงกันขนาดถึงโลโก้แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยคงจะข้ามไปยิงกันอีกเส้นอีกฟากหนึ่งเลยไหมคะเนี่ยทีนี้เราไปดูท่าสุดท้ายกันค่ะ
โอ้เครียดเลยอย่างนั้น
นั่นก็คือท่า step back ยิง สาม คะแนน ถือว่าเป็นท่าไม้ตายของนักบาสปัจจุบันเนี่ยหลายต่อหลายคนเลยค่ะ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรคะเนี่ยท่านี้
เมื่อพูดถึงท่าโจมตีท่าทีเด็ดท่าหากินเนี่ยนะครับของนักบาสเนี่ยทางบ้านเขาจะเรียกว่า go to move นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเข้าท่าเข้าสูตรนี้ปุ๊บเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะจบที่ได้การทำแต้มพอพูดถึงการทำ step back เนี่ยเชื่อว่าทุกคนมีชื่อลอยเข้ามาในหัวเลยครับนั่นคือ james ฮาร์เดนเขาคือผู้ที่สำเร็จเคล็ดวิชาในการ step back เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วง หก ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถเป็นราชาโกยแต้มได้ถึง สาม ฤดูกาลการยิง step back สาม คะแนนของเขาเนี่ยคือมากที่สุดในช่วงนั้นแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครั้งในขณะที่คนอื่นๆทั้งลีกรวมกันแค่ แปดร้อย ครั้งเท่านั้นครับเขาคือราชาโกยแต้มอย่างแท้จริงแต่พอพูดถึงเรื่องการทำแต้มครับเราต้องย้อนกลับไปพูดถึงราชาทำแต้ม สิบ สมัยนะครับของวงการบาส เอ็น บี เอ เป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือพระเจ้าในวงการบาสครับอย่าง michael jordan แม้ว่าตัวของ michael jordan เองเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้ทำท่า step back ครับแต่ท่าหากินท่าไม้ตายท่า go to move ของเขาเนี่ยทุกคนรู้กันดีครับว่าคือ fade away จังหวะการใช้ขาต่างๆนะครับในการหมุนในการวางขาทำแต้มหมุนยิงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นรากฐานอย่างหนึ่งครับของการทำ step back ในปัจจุบันก็ต้องควรค่ากับการยกย่องให้เครดิตกับ michael jordan ในจุดนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ทัน michael jordan แต่อยากจะบอกน้องๆทุกคนครับว่าท่า fade away ของ michael jordan เนี่ยก็ไม่ต่างกับท่า step back หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในปัจจุบันครับที่แฟนกีฬาทั้งโลกเนี่ยพยายามจะฝึกหัดและก็เลียนแบบอยากจะทำให้ได้เหมือน michael jordan รวมถึงตัวแอดมินเองด้วยแต่ก็ทำไม่ได้ถึงเสี้ยวของเขาเลยครับเพราะว่าท่านี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆพอพูดถึงการ fade away ของ michael jordan ครับอยากจะบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับเคยพูดก่อนหน้านี้และนานมาละ ว่าท่านี้ในจังหวะนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูครับว่าเป็นการ fadeaway ที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยคิดว่าสวยที่สุดเท่าที่เคยมีการ fadeaway มาแล้วครับ จังหวะนี้คือการเล่นในเพลย์ออฟนะครับเกม สี่ ปี เก้าสิบแปด เจอกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตคนที่ทำการประกบคือแอนโทนีเมสันครับปัจจุบันเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากเรื่องหัวใจล้มเหลว แต่จังหวะนี้เนี่ยมันสวยงามจริงนะครับในการวางขาเพื่อนๆดูนะครับการวางขาการหมุน การเอียง การยิงการ follow through ต่างๆของ michael jordan เนี่ย body ต่างๆนี่คือเป๊ะสวยงามมากๆครับพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย ไม่ว่า michael jordan เนี่ยครับจะหมุนซ้ายหมุนขวาเดาไม่ออกจริงๆครับว่าเขาจะหมุนท่าไหน หรือแม้กระทั่งจะรู้ว่าหมุนขวาเนี่ยคนที่ทำการประกบเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะประกบอยู่ยังไง เพราะว่าการ fade ของเขาเนี่ยมันไกล และก็ทรงประสิทธิภาพมากๆ นักบาส เอ็น บี เอ นะครับมีเพียงคนเดียวจริงๆครับที่มีการทำ fadeaway การฝึกฝน fadeaway การถ่ายทอดวิชาจาก michael jordan เนี่ยใกล้เคียงที่สุดไม่มีใครเกินครับ kobe bryant คนเดียวจริงๆ เขาคือคนที่เหมือนมารับไม้ต่อจาก michael jordan มันจะเป็นอุปนิสัยการเล่นการที่อยากจะเอาชนะคู่แข่งเนี่ยให้ได้เนี่ยนะครับทุกอย่างเลยครับนักบาส เอ็น บี เอ ในยุคนั้นเนี่ยครับก็มีการฝึกฝน fadeaway ครับคล้ายๆกับแฟนบาสทั่วไปอย่างพวกเรา เขาต้องการทำให้ได้อย่าง michael jordan ครับเพราะว่านั่นคือการ fadeaway ที่มีประสิทธิภาพและก็ดูดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วครับเคล็ดวิชาการ fadeaway นี้เนี่ยก็ไม่มีใครฝึกสำเร็จเทียบเท่าได้กับ kobe bryant ครับเขาเหมือนเป็นเครื่องถ่ายเอกสารจริงๆครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีเหมือนก๊อปปี้ michael jordan ออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงการ fade นี่คือ kobe bryant กับ michael jordan ครับและแล้วครับการ fadeaway เนี่ยก็มีการวิวัฒนาการขึ้นมาครับส่งมาต่อจนถึงรุ่นของ dirk nowitzki ครับการ fadeaway ขาเดียวครับเป็นการผสมผสานครับด้วยรูปร่างของเขาที่ได้เปรียบเนี่ยผสมผสานกับการ fadeaway เขาอาจจะหมุน fadeaway สองขาลอยตัวออกไปเนี่ยเหมือน michael jordan ไม่ได้ ดังนั้นก็เลยต้องเป็นการทำแบบขาเดียว และมันก็กลายเป็นท่าไม้ตายที่ทำให้ dirk nowitzki เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้นะครับในปี สองพันสิบเอ็ด เขานำทีม Dallas Mavericks เนี่ยโค่น Miami Heat นะครับที่นำโดย lebron James เดเวนเวดและก็คริสบอชได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการ fade การข้าม dirk nowitzki ในตอนนั้นเนี่ยสุดยอดจริงๆ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่นานครับก็เข้าสู่ยุคการยิง สาม คะแนนอย่างที่บอกครับว่าปรากฏการณ์ของ stephen curry เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลจริงๆในการเล่นบาส เอ็น บี เอ การยิง สาม คะแนน fadeaway เนี่ยมันเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับเพราะว่ามันไกลและการยิง สาม คะแนนเนี่ยยังไงก็ต้องใช้พลังจากขา เพราะฉะนั้นการ fadeaway ยิง สาม คะแนนเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก มันจึงเกิดการผสมผสานในการเล่นครับเป็น combination ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการยิงการเปิดพื้นที่สร้างจังหวะในการยิง สาม คะแนนต่างๆ เกิดขึ้น คล้ายๆกับการ fadeaway เนี่ยนะครับการสร้างพื้นที่ในการหนีตัวประกบในการทำแต้ม มันจึงเกิดท่าไม้ตาย step back three ของ james ฮาร์เดนเกิดขึ้นครับหลังจากนั้นก็มีการทำเต็มไปหมดเลยครับการยิง step back three ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Stephen Curry เองเนี่ยปัจจุบันนี้เราก็เห็นกันหลายครั้งแล้วนะครับเขามีการผสมผสานครับมีการ step back three และพอพูดถึงการ step back แบบนี้นะผู้ที่จะรับไม้ต่อรวมไปถึงอาจจะมีวิวัฒนาการในการยิงในอนาคตเกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีใครเกินลูกาดอนชิกครับ การยิง step back ของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานครับ แต่ไม่มีใครเหมาะที่จะรับช่วงต่อท่าไม้ตายอันนี้ นอกจากลูกาดอนชิกจริงๆครับ step back นุ่มนวลชวนฝันของเขาเนี่ย
อืม
รูปร่างหน้าตาความสามารถต่างๆเนี่ยแม้แต่คนข้างๆเนี่ยยังเคลิ้มเลยนะครับเนี่ย
ชวนฝันจริงๆค่ะ แต่เห็นด้วยกับแอดมินเองจริงๆนะคะ ตูนว่าเสน่ห์ของกีฬาอาชีพอะค่ะ นั่นก็คือนักกีฬาระดับเทพๆเนี่ยเขาก็ต้องหาพยายามหาวิธีการทำแต้มของเขาค่ะ
ใช่ครับ
มาเป็นกระบวนท่าแล้วก็วิธีการนะคะ ในแต่ละรุ่นและก็แต่ละสมัยค่ะทำให้เด็กๆเนี่ยแล้วก็เยาวชนค่ะ หรือว่าแฟนบาสอย่างพวกเราที่ดูอยู่เนี่ยก็อยากจะทำตามด้วยค่ะ อย่างรุ่นแอดมินเอเนี่ยค่ะก็รุ่นเก่าหน่อยก็เป็น fade away นะคะอย่างน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นยิงสามแบบไกลๆค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นการ step back ยิงสองหรือว่ายิงสามเหล่านี้ก็คือวิวัฒนาการการทำแต้มจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะอ่ามีท่าไม้ตายการทำแต้มของเพื่อนๆเนี่ย
อืม
อะไรคะใช้อะไรเป็นท่าไม้ตายในการเล่นบาสค่ะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนด้านล่างเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราค่ะ ขอกำลังใจอีกสักนิดนะจ๊ะขอไลค์ด้วยจ้ะ
ขอซับด้วยจ้ะ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ